ฉันคือบทกวีของการเดินทาง ฉันนั่งเขียนบทกวี เพื่อเล่าเรื่องในการเดินทาง ผ่านหมู่บ้านเล็กๆมีผู้เฒ่า กับวัวผอมๆและหญ้าแห้ง ที่นี่ไร้ฝนมานานแล้ว เมื่ออยู่ในภวังค์ของการเดินทาง รอบข้าง มีแต่เสียงกิ่งไผ่ และเสียงนกร้อง ฉันรับรู้ความรู้สึกแห่งการกลัวเล็กๆ เหมือนฉันคือมดตัวน้อยๆ ในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ เหมือนฉันคือมนุษย์คนสุดท้ายบนโลกใบนี้ ถึงที่หมาย มีข่าวดี แมวได้คลอดลูกให้สมาชิกใหม่4ตัว ชงโค ออกดอกบานสะพรั่ง พวงแสด พวงแสดก็ออกดอกเป็นพวงรอให้เรามาชื่นชมกัน นกได้มาร้องเพลงให้ฟัง คุยกันเจียวจ้าว ผีเสื้อแวะมาทักทายและก็ส่งยิ้ม กองฟาง คอยให้มานั่งผิงไฟในยามค่ำคืน ฉันคือคนเดินทาง ที่ผ่านแวะมาหมู่บ้านเล็กๆ ฉันเดินทางคนเดียว ที่เข้าป่าคนเดียว แล้วฉันก็ค้นหาตัวเอง ในการเดินทางนั้น บทกวี ยังเขียนไม่จบ แต่บทกวี ได้อยู่ในการเดินทางของฉัน นั่นแหละกวี